สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นุ่นก็จะพามาทำปลาทูน่าย่างงาแบบในรูปนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ใช้งาดำนะคะ เทใส่จานนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยงาขาวค่ะ หรือถ้าใครชอบเป็นงาดำอย่างเดียว หรืองาขาวอย่างเดียวก็ เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาปลาทูน่าที่เราเตรียมไว้นะคะ ชิ้นปลานะคะ ลงไปคลุกงานะคะ ให้ทั่วนะคะ ก็ความเยอะน้อยก็ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วเราก็เอาพักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็คลุก ให้ทั่วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนนะคะ เราก็ใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ลงไป แล้วก็ พยายามแบบว่าทาน้ำมันให้ทั่วๆนะคะ เดี๋ยวรอปลาลงไปย่างเนาะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่ปลาลงไปเลยนะคะ เราจะใช้เวลาแค่ ไม่นานนะคะไม่เกิน 1-2 นาทีนะคะ ในการย่างนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะคะ ถ้าใครชอบสุกมากก็เพิ่มเวลาได้นะคะ อันนี้ของนุ่นจะทำเป็นแบบว่า ข้างนอกสุกนิดเดียวนะคะ นิดเดียวนะคะ หรือแทบจะไม่สุกเลยด้วยซ้ำนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะรับประทานกันแบบประมาณนี้นะคะ ปลาทูน่าย่างนะคะ ถ้าใครชอบแบบสุกๆก็เพิ่มเวลาได้เลยนะคะ นุ่นก็จะย่างเฉพาะด้านนอกเขานะคะ ให้เขาสุกนิดเฉพาะด้านนอกนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามาหั่นนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในเขาก็จะไม่ค่อยข้างในเขาจะไม่สุกเลยนะคะ เขาจะเป็นเนื้ออย่างนี้เลยสีแดงๆนะคะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่จานเสิร์ฟนะคะ ของนุ่นจะ เดี๋ยวนุ่นจะเสิร์ฟคู่กับ ผักโขมผัดเนยกับ พาสต้านะคะ เป็นเพนเน่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นผักโขมนะคะ ที่ผัดกับเนยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเส้นพาสต้านะคะ เป็นเพนเน่นะคะ หรือใครจะใช้เป็นสปาเกตตี้หรือ ทาเกเตหรือเส้นอื่นๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอาหารจานง่ายๆค่ะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็ลองไปทำกินกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ